มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ในที่สุดก็มีวันนี้ ดาราสาวประกาศข่าวดีถูกนักธุรกิจหมื่นล้านขอแต่งงานแล้วค่ะ เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคู่ของนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปรียาดา สิทธาชัย กับนักธุรกิจหนุ่มพีท กันตพร หานพาณิชย์ ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปีแล้วค่ะ บรรยากาศการขอแต่งงานต้องบอกเลยนะคะว่าพี่พีทจัดให้แบบโรแมนติกสุดๆ จะเรียกว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ในฝันของสาวๆเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าจัดให้ทั้งพลุทั้งดอกไม้แบบไม่น้อยหน้าใครนะคะ ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ